นักรบอัศนีคลั่งเทพที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในเทพปกรณัมนอร์สนามของเขาคือธอร์นั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับก็จะเป็นการ์ตูนเรื่อง Record of Ragnarok นะครับมหาศึกคนชนเทพนะครับก็จะเป็นคิวของธอร์นะครับเป็นนักรบคนแรกนะครับที่ฝั่งเทพเนี่ยส่งเข้าประกวดนะครับโดยใครที่ได้ดูผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องราวของริโป้นะเราก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าคู่ต่อสู้ของธอร์เนี่ยก็คือริโป้นะครับริโป้ปะทะธอร์เนี่ยเป็นศึกคู่แรกในมหาศึกครั้งนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงประวัติของธอร์นะฮะ background ของธอร์ตามการ์ตูนเรื่องนี้ครับการต่อสู้ของธอร์กับริโป้เป็นยังไงครับและปิดท้ายด้วยประวัตินะครับตามเรื่องเล่าตามตำนานจริงๆของธอร์นะครับว่าเขามีเรื่องเล่าในตำนานนี้ยังไงบ้างนะก่อนอื่นครับขอเล่าความเป็นมาของธอร์นะครับก็เป็นประวัติแบบ background นะของธอร์เขานะครับธอร์นี่เขาก็เป็นเทพแห่งแอสการ์ดนะครับได้ชื่อว่าเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนเทพแห่งนี้ครับในสมัยโบราณนานมาแล้วครับนครแห่งเทพแอสการ์ดเนี่ยก็จะมีกำแพงยักษ์ใหญ่ลายล้อมนครเทพอยู่นะครับโดยกำแพงพวกนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ที่จะปกป้องการลุกลานจากยักษ์โยทุนไฮครับคือในการ์ตูนนี้เนี่ยมันจะเรียกว่ายักษ์โยทุนไฮนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยดูฉบับหนังนะครับในมาเวลเนี่ยก็จะเรียกว่ายักษ์โยทันไฮนะก็แล้วแต่จะเรียกเอาแล้วกันนะครับว่าใครถนัดแบบไหนนะและแล้วอยู่มาวันหนึ่งครับพวกยักษ์เนี่ยครับก็บุกลุกเข้ามาดินแดนแห่งเทพครับแล้วก็ไม่ได้มากันแบบตัว2ตัวนะคือมากันเป็นกองทัพนะครับหลายสิบตัวมากๆครับและในการบุกลุกครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติผิดแปลกไปครับเพราะเหล่ายักษ์ที่มาบุกนะครับก็ดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างผิดหูผิดตาครับโดยกองทัพยักษ์ครั้งนี้ครับก็ได้ทำการยกพวกมาทั้งหมด66ตัวนะครับในการที่จะบุกแอสการ์ดครับในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับเรียกว่าเป็นวิกฤตของแอสการ์ดเลยนะครับคือปกติเนี่ยพวกยักษ์โยทุนไฮนะในการ์ตูนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาจะมาบุกอย่างนี้นะครับมีการลุกลานเนี่ยก็บุกมาแค่ทีละตัวนะแต่ครั้งนี้ครับ surprise motherfucker เก่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับดูดุร้ายนะแถมยังยกกันมาเป็นกองทัพอีกนะครับเป็นสิ่งที่พวกเหล่าเทพเนี่ยไม่เคยพบเจอมาก่อนครับบุกเข้ามาจนกำแพงยักษ์ใหญ่นี่คือพังทลายไปนะครับพวกเหล่าเทวดาที่เป็นกองอัศวินนะครับทำหน้าที่ในการปกป้องแอสการ์ดนั้นก็พยายามที่จะต่อสู้กับยักษ์อย่างเต็มที่นะครับแต่มันก็ยากเกินกำลังของพวกเขาจริงๆนะที่จะปกป้องแอสการ์ดในครั้งนี้ครับตอนนี้ครับเรียกว่าดินแดนแห่งทวยเทพแอสการ์ดครับกำลังตกอยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยงที่จะล่มสลายอย่างมากนะคือในการป้องกันแอสการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าเหล่าเทพเองก็คือมีความหละหลวมด้วยนะครับคือประมาทยับยั้งชั่งใจนะครับโดยที่ ผ่านมาเนี่ยยักษ์ก็จะบุกมาแค่ตัวเดียวครับแต่พอมาในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับพอเหล่าเทพมีการป้องกันที่หละหลวมครับพวกยักษ์ก็เกิดการรวมตัวกันครับแล้วก็มาบุกแอสการ์ดกันในครั้งเดียวนะครับในขณะที่แอสการ์ดกำลังตกอยู่ในอันตรายขั้นสูงสุดอยู่นั้นครับร้อนถึงธอร์นะครับเทพเจ้าแห่งแอสการ์ดนี่ครับต้องมาลงมือต่อสู้กับศัตรูด้วยตัวเองครับก็เดินออกมาอย่างเท่นะครับพร้อมกับค้อนคู่ใจของเขานะครับค้อนไมโยเนียนะครับแล้วในการต่อสู้ครับก็จบลงไม่นานนะครับธอร์จัดการกับกองทัพยักษ์ใหญ่โยทุนไฮลงได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับกองทัพยักษ์ทั้ง 66 ตัวนั้นนะครับโดนธอร์ปราบลงได้ครับคือธอร์แบบเก่งแข็งแกร่งไร้เทียมทานมากๆนะครับปราบยักษ์ได้ในขณะที่ตัวธอร์เองก็รู้สึกเบื่อหน่ายในการต่อสู้นะมันเก่งเกินนะครับสู้ยังไงก็ชนะนะครับขนาดศัตรูมาเป็นกองทัพธอร์ตัวคนเดียว ยังเอาชนะศัตรูได้แบบชิวๆนะอาวุธในการต่อสู้ครับก็แน่นอนครับว่าอาวุธคู่กายของธอร์ครับคือค้อนโยเนียครับแต่ในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นค้อนมโยเนียนะและรู้สึกว่าคำว่ามโยเนียเนี่ยก็จะเป็นแบบคำเรียกดั้งเดิมนะครับของค้อนธอร์เขานะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเรียกมโยเนียหรือจะเรียกว่าโยเนียนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอะไรกันไปนะมีตำนานกล่าวครับว่าค้อนมโยเนียครับคือสุดยอดเทพสตราที่ขยี้ได้แม้แต่พื้นปฐพีครับแต่ทว่าพลังอมหาศาลของค้อนและความร้อนแรงดั่งลาวาของค้อนนี่ครับจะทำลายแม้แต่กระทั่งตัวผู้ใช้เองด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นครับในการใช้ค้อนมโยเนียของธอร์ครับธอร์จำเป็นต้องมีเครื่องป้องกันผลกระทบจากการใช้ค้อนนี้ครับโดยเครื่องป้องกันนั้นเนี่ยก็จะเป็นถุงมือครับที่มีชื่อว่ายานเกรฟครับเป็นถุงมือที่ธอร์จะใช้ในการปกป้องมือตัวเองเวลาใช้ค้อนนะครับแต่ในการ์ตูนเรื่องนี้ครับก็ได้มีการเล่าเสริมเข้าไปนะครับว่าแท้จริงแล้วครับถุงมือยานเกรฟนะครับไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องมือของธอร์แต่อย่างใดนะครับแท้จริงแล้วครับถุงมือยานเกรฟนะครับมีไว้เพื่อปกป้องค้อนมโยเนียต่างหากนะครับถุงมือยานเกรฟนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสะกดพลังของธอร์ไว้ครับเพราะไม่อย่างนั้นครับพลังอมหาศาลของธอร์ที่ถือค้อนมโยเนียนะครับคือธอร์เนี่ยอาจจะกำค้อนมโยเนียจนแตกแหลกสลายได้เลยนะครับอันนี้พูดถึงค้อนมโยเนียในสภาพก่อนตื่นนะครับในสภาพที่ค้อนมโยเนียหลับไหลอยู่นะครับธอร์เขาต้องใส่ถุงมือในการต่อสู้ควบคู่ไปด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าค้อนมโยเนียตื่นขึ้นมาแล้วนะครับธอร์ก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าพอค้อนมโยเนียตื่นแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเป็นค้อนที่แบบแข็งแกร่ง full power สุดๆนะครับสามารถทนพละกำลังการกำแน่นๆของธอร์ได้นะครับส่วนทางด้านเรื่องราวในการต่อสู้ของธอร์ในศึกครั้งนี้ครับในตอนแรกเลยนะครับธอร์ปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บครับก็ได้จัดการฆ่ามารฝันมารราคะอย่างอินคิวบัสเลยนะครับคือโผล่มาปุ๊บเนี่ยใช้ค้อนหวดทีเดียวมารฝันเละผม โคตรโหดนะคือธอร์เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วก็มาพูดคุยกับบรุนฮิลนะครับโดยเจ๊บรุนฮิลเนี่ยก็เป็นคนที่แบบก่อวอร์ดนะครับทำให้ได้ริเริ่มนะครับเป็นการต่อสู้มหาศึกคนชนเทพครั้งนี้ขึ้นมานะครับธอร์มาเจอกับบุญฮิวครับมาสอบถามกับบุญฮิวว่าแกบุญฮิวแกมีแผนอะไรอยู่กันแน่แกต้องการจะทำอะไรแต่ยังไงก็เอาเถิดฉันเนี่ยจะเป็นผู้ต่อสู้คนแรกของฝั่งเทพเว้ยช่วยทำให้ฉันสนุกหน่อยละกันถ้าเกิดว่าฉันไม่สนุกนะเว้ยถ้าเกิดฉันเบื่อเบื่อนะเว้ยแกตายแน่เจ้าบุญฮิวนะครับ คำพูดเพียงไม่กี่คำแล้วก็การปรากฏตัวเพียงสั้นๆของธอร์นะครับทำให้บุญฮิวนี่คือซีดเนี่ยเสียอาการอย่างมากนะก็เป็นฉากสั้นๆนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของธอร์อย่างขีดสุดนะครับบุญฮิวที่ดูปากเก่งปากกล้านะครับก็ถึงกับตัวสั่นงันงกนะครับเมื่ออยู่ต่อหน้าธอร์ครับและแล้วการต่อสู้คู่แรกก็เริ่มต้นขึ้นครับฝ่ายเทพครับส่งนักรบอัศนีคลั่งเทพธอร์เข้าประกวดครับส่วนฝ่ายมนุษย์นะครับก็เป็นเทพแห่งสงครามของมนุษยชาตินะชายที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคสามก๊กครับลิโป้ครับทั้งธอร์และลิโป้เนี่ยต่างก็เป็นยอดนักรบนะครับพวกเขาผ่านการต่อสู้มาหลายต่อหลายครั้งนับครั้งไม่ถ้วนนะครับพวกเขาเวลาที่เจอศัตรูนะครับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขาเนี่ยต่างก็โดนการโจมตีของพวกเขาเผด็จศึกแล้วก็ตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวของพวกเขาครับในครั้งนี้ก็เช่นกันครับพวกเขาเนี่ยคือเดินหน้าเข้าหากันโดยที่ไม่ได้มีท่าทีจะตั้งรับแต่อย่างใดครับคือกะว่าจะเผด็จศึกนะฆ่าศัตรูด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวครับก็เป็นความตั้งใจของทั้งคู่เลยนะครับแต่ปรากฏว่าในการโจมตีของทั้งคู่ที่ปะทะเข้าด้วยกันครับกลับเสมอกันนั่นเองครับไม่ได้มีใครเพลี่ยงพล้ำแต่อย่างใดครับถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ทัดเทียมสูสีมากๆครับแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยนะครับที่ผ่านการโจมตีแรกไปแล้วเนี่ยครับยังมีคนยืนหน้าเผชิญหน้าต่อสู้กับพวกเขาได้อยู่ครับและแล้วครับธอร์เริ่มที่จะเอาจริงในการต่อสู้ครับธอร์จับค้อนมโยเนียด้วยมือทั้งสองข้างครับกำลังจะใช้ท่าโจมตีที่รุนแรงที่สุดท่าหนึ่งของธอร์ครับ Thor Hammer นะครับโดยท่านี้นะครับอย่างที่เล่าไปในตอนแรกนะครับเป็นท่าที่ธอร์เนี่ยครับเคยใช้กำลาบแล้วก็โค่นล้มกองทัพยักษ์โยทุนไฮถึง 66 ตัวได้ด้วยตัวคนเดียวครับก็เป็นท่าโจมตีที่แบบรุนแรงมากๆครับและธอร์ก็กำลังจะใช้ท่านั้นในการโจมตีลิโป้ครับพลังสายฟ้าของธอร์มันแบบบ้าคลั่งมากตอนนี้ครับสายฟ้าคือแบบกระจัดกระจายโจมตีมั่วซั่วไปหมดนะครับมีไฟช็อตทั่วลานประลองเลยนะโดยท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Thor Hammer ครับค้อนอัศนีแห่งเทพยุทธครับโจมตีแบบสุดแรงโจมตีแบบเต็มที่เข้าไปที่ลิโป้นะครับแต่ลิโป้เองก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะกลับเป็นฝ่ายลิโป้นะครับที่โจมตีสวนธอร์ไปได้ครับทำให้ธอร์นั้นได้รับบาดแผลฉกรรจ์ครับการโจมตีครั้งนี้ของลิโป้ทำให้เลือด สดของเทพที่แข็งแกร่งที่สุดของแอสการ์ดนะครับหลั่งไหลออกมานะครับทำให้ทั้งลานประลองนี่คือ surprise motherfucker มากนะครับว่าธอร์โดนโจมตีแบบรุนแรงขนาดนั้นเข้าไปได้ยังไงนะครับธอร์ที่โดนลิโป้โจมตีเข้าไปเนี่ยคือธอร์เองก็ไม่ได้ถึงกับเสียขวัญอะไรมากนะแต่ธอร์เนี่ยคือกลับดีใจด้วยซ้ำนะครับธอร์บอกลิโป้ว่าหูมันน่าเสียดายเลยเกินนะที่ลิโป้เนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์นะถ้าลิโป้ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นคู่ปรับที่ได้ต่อสู้กันยาวนานกว่านี้นะครับและอาจจะเป็นคู่ปรับที่ต่อสู้กันได้สนุกสนานมากกว่านี้ครับการต่อสู้ยังคงดำเนินไปด้วยความใกล้เคียงสูสีครับและยังดูไม่ออกด้วยนะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบครับจนการโจมตีของลิโป้ครับได้โจมตีใส่ถุงมือของธอร์ครับทำให้เทพศาสตราของธอร์ครับได้ถูกทำลายลงไปครับคืออาวุธของลิโป้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทพศาสตราเหมือนกันนะครับเป็นวอลคิลี่เนี่ยแปลงร่างเป็นอาวุธให้ลิโป้ใช้นะโดยอาวุธของลิโป้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าผู้ทำลายโล่นะครับสามารถโจมตีถุงมือที่เป็นแบบอุปกรณ์ป้องกันอย่างหนึ่งของธอร์ทำลายได้นะถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะโดยมีการกล่าวกันว่าถุงมือยานเกฟนะครับเป็นอุปกรณ์ที่คอยยับยั้งพลังของค้อนมาโยเนียครับจึงเรียกได้ว่าถุงมือยานเกฟนะครับเป็นเครื่องป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะแต่อุปกรณ์ป้องกันอย่างนั้นนะครับโดนทำลายโดยลิโป้ไปซะแล้วครับตอนนี้ทั่วทั้งสนามลานประลองกำลังตกใจอย่างมากครับเพราะว่าพอถุงมือยานเกรฟถูกทำลายไปนะครับอาจจะทำให้ธอร์เนี่ยไม่สามารถยกค้อนมาโยเนียแล้วก็ใช้ค้อนมาโยเนียได้นะเพราะตอนแรกนะครับทุกคนต่างก็เข้าใจว่าถุงมือยานเกรฟนะครับใช้เพื่อป้องกันผลกระทบจากการใช้ค้อนมาโยเนียนะครับแต่หารู้ไหมครับว่าแท้จริงแล้วนะครับถุงมือยานเกฟนะครับใช้เพื่อไม่ให้ธอร์เนี่ยบีบค้อนมาโยเนียจนแตกสลายไปนั่นเองครับตอนนี้ครับค้อนมาโยเนียครับได้ตื่นขึ้นแล้วครับพอค้อนมาโยเนียตื่นขึ้นแล้วเนี่ยธอร์เองก็ไม่จำเป็นจะต้อง save พลังตัวเองด้วยการใช้ถุงมือยานเกฟครับธอร์ก็ถอดถุงมือยานเกฟไปเลยครับค้อนมาโยเนียที่ตื่นขึ้นนะครับก็ full power มากขึ้นครับค้อนมาโยเนียในสภาพที่ตื่นขึ้นแล้วเนี่ยก็ดูแล้วน่ากลัวนะ <laughs> มันเหมือนกับกลายเป็นค้อนที่มีชีพจรมีเลือดเนื้อเพิ่มขึ้นมานะครับดูเป็นอาวุธที่น่ากลัวนะตอนนี้ครับถือว่าธอร์เนี่ยได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสามารถใช้ค้อนมาโยเนียในสภาพที่ตื่นขึ้นแล้วครับและธอร์ก็กำลังจะใช้ท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งครับก็เป็นท่าที่รุนแรงมากๆครับท่านี้เนี่ยธอร์เคยใช้เพียงครั้งเดียวเมื่อหลายพันปีก่อนครับในตอนที่ธอร์ต่อสู้กับบูยักษ์คู่อาฆาตอย่างยอมุนกาครับท่านี้เนี่ยมีชื่อว่าค้อนอัศนีเบิกเนตรครับเกลอสทอเฮมเมอร์นะครับคือท่าที่แบบโคตรจะรุนแรงนะทั้งลิโป้ทั้งธอร์นั้นครับมีรอยยิ้มแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะสนุกสนานในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างมากครับการโจมตีรุนแรงของธอร์ในครั้งนี้ครับโจมตีลงไป ใส่ลิโป้แบบเต็มแรงเกิดสุดแรงเกิดนะครับแต่ลิโป้นี่ครับ surprise motherfucker ครับมันรับการโจมตีของธอร์ได้ซะอย่างนั้นนะนะแต่การรับการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ save ชีวิตไม่ให้ลิโป้ตายในทันทีครับแต่ร่างกายของลิโป้นี่ก็หูเละเยินนะครับขาที่เป็นจุดรับน้ำหนักของลิโป้นี่คือโดนกระดูกแทงสวนขึ้นมานะคือขาแม่งเละขาแม่งพังนะผมรับการโจมตีได้ก็จริงอยู่นะแต่สภาพร่างกายอะไรก็เยินไปเยอะนะครับจนลิโป้ครับต้องใช้ม้าเซ็กเทานะครับในการต่อสู้นะครับคือลิโป้ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายจะย่ำแย่เลยครับแต่ไม่ถอดใจนะยังจะสู้กับธอร์ต่อครับจิตใจจิตวิญญาณนักสู้นี่คือสุดยอดมากๆครับและครับช่วงเวลาแห่งการตัดสินก็มาถึงครับลิโป้ก็กำลังจะใช้ท่าโจมตีที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของลิโป้ครับธอร์เองก็เช่นกันครับใช้ท่าโจมตีที่มีชื่อท่าว่าเกลอส Thor Hammer ครับการโจมตีสุดแรงเกิดของทั้งคู่ปะทะเข้าด้วยกันครับแล้วก็กลายเป็นฝั่งธอร์ครับที่สามารถเอาชนะลิโป้ไปได้ครับก็เป็นการต่อสู้ที่โคตรจะมันนะผมในศึกรอบแรกคู่แรกของมหาศึกคนชนเทพครั้งนี้นะครับอาวุธของธอร์เนี่ยมันจะไม่ใช่ค้อนมโยเนียแบบเล็กๆจิ๋วๆที่เราเห็นในหนังนะครับคือในการ์ตูนเนี่ยจะเห็นว่าค้อนมโยเนียของธอร์คือแม่งใหญ่มากครับผมแบบโอ้โหใหญ่เป็นโพเดียมนะครับไม่รู้ว่าค้อนหรือโพเดียมนะครับแล้วแม่งเหวี่ยงค้อนยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นพละกำลังของธอร์มหาศาลมากนะแล้วเวลาธอร์จับค้อนมโยเนียเนี่ยคือด้วยความที่ค้อนมันใหญ่มากๆครับคือค้อนอันนี้เนี่ยมันจะมีแบบด้ามจับยื่นออกมาอีกทีนึงเนี่ยให้ธอร์เนี่ยจับได้ง่ายๆอะไรประมาณนั้นก็ <laughs> เป็นการดีไซน์ค้อนแบบแปลกๆเหมือนกันนะครับค้อนแม่งโคตรจะยักษ์ใหญ่คือค้อนแม่งแทบจะใหญ่กว่าตัวธอร์ด้วยซ้ำเนี่ยเห็นค้อนที่เหมือนโพเดียมอย่างนี้เนี่ยนึกถึงลุงขึ้นมาทันทีนะไอ้วลีที่ว่าเดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเนี่ยไม่ใช่แค่คำกล่าวขานกันเล่นๆนะครับผมมันเกิดขึ้นจริงในการ์ตูนมหาศึกคนชนเทพนะธอร์แม่งปาค้อนใส่ลิโป้นะผม สภาพเหมือนปาโพเดียมใส่ศัตรูนะครับค้อนยักษ์ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะหลังจากจบการต่อสู้ครับพวกกองเชียร์ของลิโป้ไม่จบนะครับไม่ว่าจะเป็นม้าเซ็กเทานะครับหรือตันกงหรือเหล่าทหารนะครับใต้บัญชาของลิโป้เนี่ยคือจะมาบวกกับธอร์จะมาแก้แค้นนะครับแต่ทุกคนก็ต้องดับดิ้นหมดลมหายใจอะไรกันไปนะครับโดนธอร์โจมตีทีเดียวสลายตายตามกันไปหมดนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของธอร์ครับเทพเจ้าสายฟ้าในการ์ตูนเรื่องมหาศึกคนชนเทพครับต่อมานะครับเราก็จะมาเล่าประวัติสั้นๆนะครับประวัติย่อๆของธอร์นะตามตำนานเทพนอร์สกันต่อครับเทพเจ้าธอร์เนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นคนที่เราคุ้นหูคุ้นตานะครับจากภาพยนตร์นะครับเป็นฮีโร่จากค่ายมาเวลเขานะก็ได้นะครับว่าธอร์นะครับเป็นบุตรแห่งโอดินนะเป็นลูกชายของโอดินนะบิดาแห่งทวยเทพนะโดยพวกเหล่าบรรดาเทพนะครับว่าโอดินธอร์โลกิหรืออะไรพวกนี้นะที่เราคุ้นๆนะครับเขาก็จะเป็นเทพนะครับตามความเชื่อของฝั่งนอร์สนะฮะส่วนไอเทพที่มันจะมีอีกฝั่งนึงครับเป็นเทพกรีซนะเทพซูสโปเซดอนนู่นนี่นั่นนะครับก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นฝั่งกรีซอะไรกันไปนะ ธอร์เขาเป็นลูกชายของโอดินนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเทพที่แข็งแกร่งมากครับถูกยกย่องถูกกล่าวขานครับว่าเป็นเทพที่มีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่รองลงมาจากโอดินนะครับและถือว่าเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดของแอสการ์ดกันเลยทีเดียวครับธอร์นั้นเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการปกป้องแอสการ์ดครับแล้วก็ปกป้องโลกมนุษย์ด้วยครับตามตำนานครับอาวุธของธอร์เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด3ชิ้นนะครับก็จะแตกต่างจากในหนังนะครับในหนังเนี่ยเราจะเห็นแค่ธอร์ถือค้อนอันเล็กๆนะครับอันเดียวนะแต่ว่าตามตำนานจริงๆของธอร์เขานะครับมีอาวุธถึง3อย่างด้วยกันครับก็แน่นอนครับว่าอย่างแรกนะอาวุธคู่ใจของธอร์ครับค้อนมาโยเนียครับทุกครั้งที่ธอร์ปาค้อนทุกครั้งที่ธอร์กวัดแกว่งค้อนของเขานะครับก็จะทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าครับอาวุธอีกชิ้นหนึ่งของธอร์ครับก็คือถุงมือยานเกรฟนั่นเองครับเป็นถุงมือที่จะใช้ควบคู่ไปกับค้อนโยเนียครับกล่าวกันว่าถ้าธอร์ไม่ได้ใส่ถุงมือยานเกรฟนะครับก็จะไม่สามารถใช้ค้อนมาโยเนียได้ครับเพราะว่าค้อนมาโยเนียเนี่ยเป็นค้อนที่มีพลังอานุภาพทำลายล้างสูงมากนะครับต้องใส่ถุงมือนะครับในการป้องกันตัวเองด้วยนะครับส่วนอาวุธอย่างที่3ของธอร์ครับเป็นเข็มขัดแห่งความแข็งแกร่งเมกินยอสครับตามตำนานครับกล่าวกันว่าถ้าธอร์ใส่เข็มขัดแห่งความแข็งแกร่งนี่ครับความแข็งแกร่งของธอร์นั้นเนี่ยจะคูณ2กันเลยทีเดียวนะเพิ่มขึ้นมาอีกหลาย EA ครับก็จะกลายเป็นธอร์ที่ full power นะครับใช้พลังได้แบบ full power แบบไร้เทียมทานมากๆนะครับรูปลักษณ์ลักษณะของธอร์ตามความเชื่อนะครับเชื่อกันว่าธอร์เนี่ยเป็นชายวัยกลางคนนะครับหนวดเครานี่คือ firm ดวงตาสีแดงครับเป็นชายที่ดูแข็งแรงกำยำครับลักษณะของธอร์เนี่ยถือว่าเป็นแบบรูปร่างลักษณะของนักรบอย่างแท้จริงครับถึงแม้ว่าธอร์นั้นจะถูกยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุดของเทพนอร์สเขานะครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องของความแข็งแกร่งครับถ้าพูดถึงเรื่องสติปัญญาครับตัวธอร์เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสติปัญญาที่สูงมากสักเท่าไหร่เนี่ยโดนแกล้งโดนปั่นหัวเอาได้ง่ายๆครับและธอร์นั้นก็จะเป็นเทพที่โมโหง่ายครับมีอารมณ์ฉุนเฉียวครับใครมาทำให้ธอร์ไม่พอใจนะครับมาทำให้ธอร์ไม่สบอารมณ์นะครับจะโดนค้อนโยเนียฟาดหน้าเอาได้ง่ายๆนะตามตำนานครับเชื่อว่าธอร์เนี่ยเขามียานพาหนะด้วยนะครับก็จะเป็นยานพาหนะที่ทำให้ธอร์นะครับเดินทางได้สะดวกขึ้นนะครับลอยบนฟ้าได้อะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นแพะคู่ใจของธอร์ถึง2ตัวครับเป็นแพะที่จะคอยลากรถของธอร์นั่นเองครับแล้วเจ้าแพะคู่ใจของธอร์นี้ต้องบอกว่าเป็นแพะที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าแพะ2ตัวนะครับผมมักจะถูกฆ่านำมาทำเป็นอาหารอยู่บ่อยๆครับแม่งเป็นเทพภาษาแล้วเนี่ยแดกยานพาหนะตัวเองเฉยนะแดกแพะตัวเองเฉยนะ แต่คือเจ้าแพะสองตัวนี้เนี่ยก็มีความสามารถพิเศษนะครับถึงแม้ว่าจะถูกฆ่านำมาเป็นอาหารครับแต่ถ้าเกิดว่ากระดูกของแพะยังไม่ถูกทำลายครับเจ้าแพะพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถฟื้นคืนร่างกายกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งภายในชั่วข้ามคืนนะก็เป็นสัตว์ของเทพเนอะคงไม่ตายง่ายๆนะครับแต่แหมก็น่าถือว่าเป็นแพะสารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับจะใช้เป็นยานพาหนะก็ได้นะครับจะใช้แดกยามหิวก็ได้นะผม ถามจริงเหรอถ้าเกิดว่าคุณมียานพาหนะและเป็นสัตว์อะไรเงี้ยคุณจะแดกยานพาหนะคุณลงไปเนี่ย <laughs> ธอร์แม่งแดกลงเฉยวะธอร์เป็นเทพเจ้าที่แข็งแกร่งมากครับแต่ก็จะมีศัตรูคู่ฟ้าคู่อาฆาตของธอร์อยู่ตัวหนึ่งครับที่ธอร์ก็ใช้เวลาสู้กันมานานนมครับสู้ไม่ชนะสู้ตัดสินกันไม่ได้สักทีครับศัตรูคู่อาฆาตของธอร์ครับก็คือเจ้างูยักษ์ยอมินกาดครับโดยเจ้างูยักษ์ยอมินกาดเนี่ยถ้าเป็นในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับคนชนเทพเนี่ยเขาจะเรียกว่างูยักษ์ยอมุนกาดนะก็โอเคครับผมแล้วแต่จะเรียกนะครับมันก็คือตัวเดียวกันนะโดยเจ้างูยักษ์ตัวนี้ครับคือมันยักษ์จริงๆยักษ์ใหญ่มากนะสามารถพันรอบโลกได้เลยครับแหมไอสิ่งมีชีวิตที่มันยักษ์ใหญ่จนถึงขนาดที่ว่าพันรอบโลกได้เนี่ยคงไม่ได้โดนธอร์โจมตีฆ่าตายง่ายๆอยู่แล้วนะครับจุดจบของธอร์ครับตามตำนานก็คือธอร์เนี่ยคือตายในมหาสงครามของเหล่าทวยเทพนะครับผมแล็กนาล็อกนั่นเองครับแล็กนาล็อกนี่ครับสามารถเรียกได้อย่างหนึ่งครับว่าเป็นโชคชะตาของเหล่าเทพนะครับก็คือมันเป็นคำทำนายนะของเหล่าทวยเทพครับว่าแล็กนาล็อกเนี่ยครับก็จะนำมาซึ่งจุดจบของดินแดนแห่งเหล่าทวยเทพนี้นะครับและเหล่าทวยเทพเนี่ยถึงแม้จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าในสงครามครั้งนี้นะครับโอ้สู้กันเละเทะตุ้มเป๊ะเหล่าเทพนี่คือตายกันเป็นเบือครับแล้วดินแดนแห่งเทพเนี่ยก็ต้องเสียล่มสลายไปครับแล้วก็ต้องไปหาที่อยู่อะไรกันใหม่อย่างนี้นะครับถึงแม้จะรู้แล้วครับว่าคำทำนายมันเป็นแบบนี้โชคชะตามันเป็นแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับพวกทวยเทพเองก็ไม่สามารถแก้ไขกับเรื่องราวแล็กนาล็อกนี้ได้ด้วยนะแต่ในสงครามครั้งนั้นครับพอมันอุบัติเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับพวกเหล่าทวยเทพก็พยายามต่อสู้กับศัตรูอย่างเต็มที่นะครับและในสงครามครั้งนี้ครับธอร์เนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้ตัดสินครับกับเจ้างูยักษ์ยอมินกาดนั่นเองครับธอร์เนี่ยสามารถเอาชนะงูยักษ์ยอมินกาดได้ในสงครามครั้งนี้ครับแต่ตัวธอร์เองก็ต้องตายด้วยเช่นกันครับก็คือตายด้วยพิษของเจ้างูยักษ์ยอมินกาดนะก็เป็นการแบบต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากอะไรกันไปครับคือธอร์ฆ่างูยักษ์ได้นะแต่คืองูยักษ์นะครับในระหว่างต่อสู้ครับก็มีการพ่นพิษพ่นพิษพ่นพิษนะพ่นพิษอะไรมั่วซั่วเตลิงไปหมดนะครับตัวธอร์เองก็ต้องตายด้วยพิษของงูนะครับหลังจากที่ชนะเจ้างูยักษ์ไปแล้วนั่นเองครับก็เป็นจุดจบของธอร์นะครับผมในสงครามแร็กนาร็อกครับและนี่ก็เป็นประวัติสั้นๆนะครับผมของเทพเจ้าธอร์ครับเป็นไงครับสนุกกันบ้างไหมครับกับเรื่องราวของธอร์ครับนักรบอัสนีคลั่งครับเทพที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดแห่งแอสการ์ดอย่างเทพธอร์นะครับก็จัดให้นะครับทั้งเรื่องราวนะที่อยู่ในการ์ตูนนะครับแล้วก็เรื่องราวประวัติสั้นๆนะครับของธอร์ตามตำนานความเชื่อนะครับดูคลิปนี้นะชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ